ข้อมูลต๋อมเป็นตรงไหนครับเป็นทั่วตัวเลยค่ะทั้งตัวเลยผิวหน้าเอ่อยกเว้นหน้าแล้วก็ศีรษะค่ะไม่ค่อยขึ้นโอ้หมันยังปลาหนีนะเนี่ยเอาไว้หากินค่ะเออมันยังมีละเอาไว้ให้ดูหน้าดูหน่อยนะฮะหน้าไม่ขึ้นผมเอ่อหนังศีรษะศีรษะไม่ขึ้น,นแต่ถ้าขึ้นหนังศีรษะก็ไม่เยอะเหมือนที่ตัวลงมามันขึ้นเพราะอะไรตอนไหนยังไงขึ้น ตอนที่อายุยังยังสิบสิบสี่ได้อ่ะค่ะตอนนั้นอาการเพิ่งจะเริ่มเพิ่งจะเริ่มว่าเฮ้ยมันมันเป็นโรคสะเก็ดเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มแรกก็จะเป็นตุ่มอ่าเหมือนเป็นภูมิแพ้ทั่วไปอะค่ะเป็นตุ่มคันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่เป็นปื้นหรือว่าเป็นเป็นตุ่มตุ่มเป็นปื้นเป็นเป็นตุ่มตุ่มขึ้นมาก่อจุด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 ค่ะมันตุ่มคันทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเสร็จแล้วมันก็เราก็คันอะเนาะแล้วก็เกาเกาเกาพอเกาไปปุ๊บมันก็แบบเหมือนเป็นหัวใสๆอะค่ะพอเป็นหัััวใสสปุ๊บกกพนึง สักสองสาวันได้ค่ะมันก็หัวมันเริ่มแตกออกมาแล้วมันก็จะเป็นแบบเป็นอ่าเป็นลอกเป็นสะเก็ดสะเก็ดนะคะอืมแล้วตอนนั้นทํายังไงฮะตอนนั้นก็ไม่ทํายังไงค่ะแบบรอให้มันหายเหมือนว่าเราเราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นโรคสะเก็ดเงินน่คะทายาอะไรไหมฮะไม่ค่ะก็ปล่อยไว้เฉยๆพอพอพอมันแบบเหมือนมันหนาขึ้นนะคะเหมือนผิวมันลอกหนาขึ้นหนาขึ้นมันก็ขึ้นเป็นเต็มตัวทีนี้เราเริ่มตกใจแล้วเราก็เลยไปหาหมอครับค่ะคุณหมอก็เลยบอกว่าเป็นสะเก็ดเงิน อ๋อบอกเลยว่าเป็นสะเก็ดเงินค่ะอาจารย์ครับโรคสะเก็ดเงินเกิดจากอะไรครับก็ส่วนใหญ่ก็มาจากทางกรรมพันธ์นะฮะก็ไม่รู้ว่าบรรพบุรุษบางรายมีไหมอ,อะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคกรรมพันธุ์นะฮะค่ะตั้งเท่าที่หนูโตมายังยังไม่เห็นผู้<ต>ใหญ่<อ>ที่เป็นอ,<ด>อยู่แต่ว่าไม่เคยคะ่ะไม่เคยสืบดูมไม่ชอบโลกนี้ก็เลยไม่เคยไม่สืบแต่ว่าเท่าที่เห็นนะคะก็คือ พ่อแม่ปู่ย่าที่เห็นนะคะไม่มีใครเป็นแต่อาจจะแบบว่าก่อนหน้านั้นทวดอะไรอย่างเงี้ยเป็นก็ได้คือบางทีถ้าเป็นเนี่ยอาจจะเป็นไม่เยอะก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะหรือบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกค่ะบางทีเป็นก็ไม่ได้บอกสมัยแต่ก่อนเราก็ไม่รู้ว่ามีโรคอะไรพวกนี้อยู่นะคะนี้คุณต้นถามถึงสาเหตุก็คือกรรมพันธุ์หนึ่งละอ่ะแล้วมันก็อาจจะมีอย่างอื่นที่แบบ รับมลพิษแล้วก็ทําให้ยีนมันเปลี่ยนไปหรือกลายพันธุ์ไปครับแล้วมันก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้นะคะใช่ค่ะอย่างหนูหนูก็ได้รับสารเคมีโดยตรงอะนะคะมันก็เลยทําให้กระตุ้นเนียแบบว่าเด็กๆก็โดนลหรอโดนค่ะตอนเป็นเด็กคือลําบากเหมือนเด็กต่างจังหวัดทั่วไปก็ไปทํางานรับจ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแล้วไปโดนสารเคมีอะไรฮะเอ่อน่าจะเป็นยาฆ่าหญ้าอ๋อเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าเขาฉ <พอ S 1> ีดเวลาไปพ่นยาฆาหญาใช่เราก็ไปเดินตามเราอาจจะโดนตรงนั้นช่วยกระตุ้นด้วยหนูคิดว่านะเป็นเยอะมากเป,เ,ปเป็นไปได้ใช่ไหมครับอาจารย์ค,คือ,อถ้าสมมุติว่ามันมียีนที่กลายพันธุ์ไปแล้วก็ก่อให้เกิดอาการอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะฮะเขาพบว่ามันจะมีการสร้างตัว T helper cell เนี่ย Th เนี่ยเพิ่มขึ้นแล้วก็เซลล์พวกนี้จะไปจะไปอยู่ตามผิวหนังนะคะ ถ้าเป็นตัว t s ่ไปก็มีอยู่3ตัวก็คือ TSH t s 2และ t s 1 7ครับ TSH 1กับ t s 2เนี่ยก็จะหลังสารพวก TSH 1ก็หลัง tumor necrosis factor เนาะ<ม> TNF อัอลฟาแล้วก็ <'s> ตัว TSH ก็หลัง interleukin inter in 6ฮะซึ่ง2ตัวนี้ก็ให้เกิดการอักเสบขึ้นครับ ทีเอส17ก็หลังอินเตอร์ลิวคิน17กับอินเตอร์ลิวคิน22ซึ่ง2ตัวนี้ก็จะไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวหนังเนี่ยแบ่งตัวเร็วขึ้นนะมันก็มันก็จะมีทั้งการอักเสบมีการทั้งผิวหนังลอกขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็ใหญ่ขึ้นค่ะกินพื้นที่มากขึ้นแล้วมันก็อาจจะลามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มันก็จะขึ้นอยู่กับปัจจัยแวดล้อมด้วยนะฮะถ้าอากาศเย็นชื้นหนาอะไรพวกนี้มันก็จะกำเริบขึ้นมา เป็นไหมครับเป็นค่ะอ๋อชื้นชื้นยิ่งลามใหญ่เลยชื้นชื้นอากาศหนาวแล้วก็ถ้าร้อนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคืออากาศที่แปรปรวนรุนแรงใช่ไหมอาจารย์อันนี้ก็เป็นไปตามอากาศแล้วก็เป็นไปตามอาหารด้วยอารมณ์ด้วยอารมณ์ด้วยหลายอย่างค่ะมันจะกําเริบขึ้นมาเมื่อมีอารมณ์เปลี่ยนแปลงหรือทานอาหารบางอย่างที่พวกหมักดองพวก ที่มีแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะกําเริบขึ้นมาแป้งสาลีจากบะหมี่ขึนสำเร็จรูปอะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหมฮะเป็นไหมฮะของคุณต๋อมก็เป็นเป็นค่ะแล้วลามไปจนถึงแค่ไหนยังไงฮะลามไปทั้งตัวเลยค่ะแล้วก็แบบลอกทั้งตัวขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะพ่นเลยอ่ะพอหนังเราลอกเนี่ยมันก็จะไปกองตามพื้นเต็มไปหมดเลยเหมือนเป็นสเก็ตสเก็ตเลยใช่เหมือนหิมะตกนะฮะประมาณนั้นหนูว่าแสบไม่คันไม่คันมากค่ะถ้าเกิดว่าอากาศเย็นเนี่ยมันจะ แผลมันจะตึงอะคะ่ะพอตึงเสร็จมันก็จะคันพอคันเสร็จมันก็จะเจ็บคือแบบทรมานนะคะแล้วอยู่ได้ยังไงฮะจากก็ต้องทนกับมันมีอะไรบรรเทามันไหมทายาหรือ<ต>ว่าเอาครีมคุณหมอบอกว่าให้ทาเป็นพวกออยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเหมือนเป็นน้ำมันทาให้มันแบบไม่ไม่ผิวเราตึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราไม่ถามคุณหมอกว่ามียารักษาไหมคุณหมอก็ให้ทานยากดภูมิคุ้มกันนะคะ ซึ่งหนูทานมาตั้งแต่เด็กจนวันหนึ่งมาอ่านหนังสือคุณช่างคุณสมเจอข้อมูลเรื่องของผลิตภัณฑ์บิมใช่แล้วยังไงฮะเริ่มต้นลองเลยยังค่ะก็มันก็คิดในใจว่ามันมันช่วยได้จริงเหรอเออ,เอ,อช่างมันเถอะปล่อยมันไปก,ก็เขาก็ซื้อมาใหม่เราก็ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยพอทีนี้เราก็มันนึกว่าดูหลายครั้งแล้วลองก็ลองตัวอื่นมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะลอง,ลองตัวนี้สักตั้งหนึ่งแล้วกันเนาะเอาวะแล้วก็มันเป็นอาหารเสริมที่สกัดจากธรรมชาตินะครับผลข้างเคียงมันก็ หนูว่าน้อยนะคือน่าจะไม่มีอะไรที่เป็นอันตรายใช่ค่ะอ่ะเริ่มลองทานสีอะไรฮะสีส้มค่ะบีมสีส้มเป็นแคปซูลสีส้มเลยนะฮะแล้วก็เป็นน้ำมังคุดอาจารย์ครับสีส้มทํามาจากอะไรครับก็ห้าตัวนี่ครับมังคุดกระดมตัวเหลืองฝรั่งโบกตัวเดียวกันเลยแต่สกัดต่างกันสลัสกัดต่างกันเพื่อให้ตอบรับกับอาการที่มันสร้าง T S 1 7เยอะเกินไป นะครับอ๋อนี่เน้นไปที่ t s 1 7เลยนะครฮะผมกลับมาสนับสนุนข้อความที่อาจารย์อำภัยพูดขบตอนต้นสเก็ตเงินเป็นอาการหนึ่งของกรรมพันธุ์เพียงแต่แสดงออกมากหรือน้อยนะครับแล้วแต่ว่าคนที่อยู่ในตระกูลนั้นสัมผัสกับอะไรมากเกินไปครับเบาหวานข้อเข่าเสื่อมสเก็ตเงินล้วนเป็นอาการ แพ้ภูมิตัวเองทั้งนั้นนะฮะในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาก็เกิดขึ้นจากการหลั่งสารที่มากเกินไปของเม็ดเลือดขาวที่ตามปกติมันจะไปสร้างภูมิต้านทานกับร่างกายแต่ถ้ามากเกินไปก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับเม็ดเลือดขาวที่มากเกินไปก็คือทีเอสหนึ่งทีเสองทเอดสตัวใดตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปมันก็เกิดการแพ้ภูมิตัวเองครับ อาการเหล่านี้มันเชื่อว่าคงจะเป็นกรรมอพันธ์คนในตระกูลอาจลูกอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่กลับไปที่พ่อแม่เราจะไม่เห็นคนเป็นสะเก็ดเงินเลยอาจจะเป็นคนมีมีคนในตระกูลเป็นโรคเบาหวานอีกคนเป็นข้อเสื่อมนะครับทั้งสองอาการเนี่ยไม่ว่าเบาหวานข้อเสื่อมก็เกิดขึ้นจากการหลังสารไม่เลือดขาวที่ไม่ควรจะหลังเยอะเกินไปนะครับก็เหมือนกับทีเอสสิบเจ็ดของคนที่เป็นสะ,สะเก็ดเงิน ทีนี้คนบังเอิญคนที่มาเป็นสเก็ดเงินก็เนื่องจากว่าในภาวะสิ่งแวดล้อมที่เขาสัมผัสต่างจากตระกูลคนอื่นๆในตระกูลก็ไปกระตุ้นให้เกิดปัญหาที่ผิวหนังนะฮะหรือแม้กระทั่งอาหารที่กินนะเช่นกินโปรตีนมากเกินไปเช่นถั่วมีเหลืองมีเหลืองเยอะเกินไปกินโอ๊กกินรามากไปนะกินขนมปังมากไป นะโดยที่เราไม่รู้ตัวว่าอันเนี้ยพวกเนี้ยมันก็จะไปกระตุ้นให้เกิดสะเก็ดเงินนะครับ mm hmm. เด็กคนหนึ่งอยู่ในเมืองไทยอาจจะไม่เป็นสะเก็ดเงินแต่มีกรรมาพันธุ์นั้นอยู่อยู่ในเมืองไทยแต่ไยพันธุ์ทีรอนดอนก็จะเกิดเป็นสะเก็ดเงินขึ้นมา oh. นะฮะสาเหตุก็เพราะาอะไรไปอยู่รอนดอนอากาศมันมันทึมๆมันชื้นแล้วก็กินขนมปังตลอด uh huh. อ่ากินข้าวผลผลิตจากข้าวสาลีตลอดอาการก็เป็นขึ้นมาโดยที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แต่ถ้ากลับไปดูปู่ย่าตายายจะมีอาการแพ้ภูมิตัวเองไม่ว่าเป็นข้อ,อเข่าเสื่อมหรือเป็นอ,อย่างใดอย่างหนึ่งเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เด็กคนเดียวกันเนี่ยพอกลับมาเมืองไทยอาการดีขึ้น uh huh. อาการดีขึ้นแต่ก็ยังเป็นอยู่เพราะมันเป็นไปแล้วมันก็ดีมันก็เป็นน้อยลงนะครับเนื่องจากภาวะอากาศเนี่ยมันไม่รุนแรงเหมือนกัน,นในในลอนดอนแล้วถ้าเมื่อไหร่ก็าตามที่เขาลดกินขนมปังลงเขาอาการก็จะดีขึ้นเองนะครับเพราะฉะนั้น กลับมาถึงตรงนี้ว่าการแพ้ภูมิตัวเองมันเกี่ยวข้องกันนะฮะไม่ว่าข้อเข่าเสือ่อมเบาหวาน,าวานสะเก็ดกเงินมันเกิดขึ้นจากการหลั่งสารในร่างกายของเราผมไม่ได้ข่าวมันมากไปแล้วก็โจมตีตัวเราเองนะครับขึ้นอยู่กับภาวะสิ่งแวดล้อมที่เราแต่ละคนในตระกูลนั้นไปสัมผัสนะคนที่มีอยู่ในตระกูลนี้เกิดไปกินน้ําตาลมากอ่าก็เป็นเบาหวานเพราะมีภูมิกรรมพันธุ์ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ คนที่เกิดไปออกน้ำหนักตัวเยอะ,อะจะเป็นข้อเข่าเสื่อมนะครับอันนี้เป็นเป็นธรรมดาเป็นเรื่องที่ภาวะของภูมิคุ้มกันวิทยามันมันเริ่มบ่งบอกลักษณะอย่างน,นี้อ,อย่างของน้องเนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยไม่มีทางหรอกที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเนาะเพราะว่ามันก็เลยมาออกสเก็ตมา<อ>กอมาที่สเก็ตเงินนะครับเนื่องจากว่าไปเจอเข้าในเห,เหตุการณ์ในบางอย่างในชีวิตนะ่ะอย่างทีะะ่เมื่อกี้เนี่ยบอกว่าไปเจออะไรที่ผิวหนังครับก็ออกมาตรงนั้นทีนี้สิ่งที่ทําให้ดีขึ้น คือแคปซูลสีส้มสีส้มและน้ำม,มังคุดด้วยใช่ไหมใช่ค่ะครับนะตัวที่จะทําให้ดีที่สุดทําได้ดีที่สุดนะครับคือน้ํามังคุดนะครับ,มมรบมผมให้ดูนิดหนึ่งน้ําม,มังคุดเนี่ยถ้าเราดื่มวันละซองเป็นเวนลา15วันนะครับเราจะพบว่ามันมีการสร้างทีเร u ูเ t เตอร์นะฮะไอ้คอลัมสุดท้ายนะครับนะประการแรกผมไปทีละคอลัม์แล้วกันนะฮะทางซ้ายนะฮะที่เป็น TH1 นนะฮะ จะพบว่าสีส้มเนี่ยมันระดับต่ำกว่าสีน้ำเงินสีน้ำเงินก็เป็นคนที่ดื่มน้ำนะฮะวันละหนึ่งซองหมายความว่าคือเป็นยาหลอกเป็นยาหลอกนะฮะดื่มน้ำอาจจะมากกว่านั้นแต่สีส้มสีส้มก็คือคนที่ดื่มน้ำารงคุดของเรานะฮะวันละหนึ่งซองแล้ววัดที่สิบห้าเราเจาะไม่เลยเขาออกมาเราจะพบว่าทีเอสหนึ่งมันลดลงนะครับลดลงพอมาดูทีเอสสองครับลดลงมากกว่า ลดลงชัดเจนมากเลยนะเมื่อเปรียบเทียบกับการกินน้ํานะครับเพราะฉะนั้น T.S. 2มันลดลงมากแล้วก็ลดลงมากกว่า T.S. 1นะครับภาวะที่ T.S. 2ลดลงเนี่ยมันก็ลดอาการภูมิแพ้และาการแพ้ภูมเิเองนที่เกิดขึ้นจาก T.S. 2มากเกินไปนะครับแล้วต่อมาครับเราก็จะมี T.S. 1 7นะฮะ t h 1 7บมันลดลงครึ่งหนึ่งเลยอไอต้ตัวเนี้ยตัวสําคัญตัวที่ไปกระตุ้นให้มีการผัดผิวเร็วขึ้นนะครับ พอลดลงตรงนี้อาการแพ้ภูมิเองก็ลดลงนะไออาการของสะเก็ดเงินก็จะลดลงอย่างดีมากแล้วทั้งหมดก็เกิดขึ้นเนื่องจากการเพิ่มขึ้นของทีเรกูลเลเตอร์ภูมิคุ้มกันวิยาบอกว่าไอทีเรกูลเลเตอร์ตัวเนี้ยไม่ได้ข่าวตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ควบคุมไม่ให้ t h 1 t h 2 t ึ่ีเอสสร้างมากเกินไปนะครับเพราะนั้นเมื่อมีทีเรกูลเลเตอร์เพิ่มมากขึ้นในลักษณะที่สมดุลอย่างนี้จะแก้ไขอาการแพ้ภูมิตัวเองได้ครอบจักรวาล นะครอ,อบจักรวาลที่สําคัญที่สุดครับในการทําตรงเนี้ลดลงของท S1 แล้วก็ท s 2เนี่ยต้องมีภาวะที่ทําให้ท S1 ยังเด่นกว่าท S2 อยู่นะครับาภาวะหนึ่งท S หนึ่งมันเด่นกว่าท s 2คือมากกว่าท s 2เนี่ยนะครับลักษณะอย่างนี้ในเชิงภูมิคุ้มกันวิทยาว่าเกิดภาวะภูมิต้านทานเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้อ่งออกและมะเร็งนะครับเราอาจจะลดท S2 ได้โดยตรง แต่ถ้ามันไปลด t s 1ด้วยมันไม่เคยดีไม่มีผลครับเราต้องลดทั้ง TSH หและ TSH 2แต่ลด TSH สให้มากกว่า TSH หครับนะครับเมื่อเป็นอย่างนี้คนที่มีอาการแพ้ภูมิด้วยเนื่องจาก TSH หนึ่เยอะไปก็ดี TSH สองเยอะไปก็ดี TSH สิบเยอะไปก็ดีก็จะสามารถที่จะดูแลได้นะครับส่วนแคปซูลที่พูดถึงนะครับข้อมูลของเราแม้ว่าเราจะไม่มีการเจาะในคนที่กินแคปซูลสิบวัน แต่เรามีวิธีการสกัดสารไม่ออกฤทธิ์กลุ่มหนึ่งซึ่งเรารู้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้วมันเป็นสารกลุ่มที่จะเป็นรถทีเอสิบเจ็ดนะฮะเมื่อเสริมกับน้ำมังคุดมอง่จะออกฤทธิ์ได้ดีมากสําหรับคนที่ปนแพ้ภูมิตัวเองเดแล้วก็ออกไปที่สเก็เงินและคนที่เป็นเสเก็ดเงินผิดพันธุ์ที่ดูดีที่สุดที่อยากจะแนะนําให้ใช้เลยก็คือครีม,มครีมที่เราทําขึ้นมาทุกราย จะชอบใจมาก uh huh. นะแต่ว่ามันไม่จะเป็นรักษาที่ต้นเหตุนะฮะก็คือทําให้อาการอักเสบเนี่ยอาการลาคาญเนี่ยจะหายไปอย่างรวดเร็ว uh huh. รเพราะฉะนั้นก็กต้องใช้ควบคู่กัน